การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์สำหรับรถปลูกผักคูโบต้า เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานรถปลูกผักคูโบต้า โปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการบำรุงรักษา การใช้งาน คำนึงถึงคำเตือน ข้อควรระวัง ความปลอดภัยต่างๆทุกครั้ง เพื่อป้องกันความเสียหายหรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้อง การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ ให้ผู้ใช้ทำการเปลี่ยนถ่ายตามระยะที่กำหนด ให้ผู้ใช้ทำการดับเครื่องยนต์ก่อนการเปลี่ยนถ่าย หลังจากนั้นเปิดฝาปิดก้านวัดระดับน้ำมันเกียร์ ถอดปลั๊กถ่ายน้ำมันเกียร์เพื่อถ่ายน้ำมันเก่าให้ไหลออกมา ถอดปลั๊กเติมน้ำมันเกียร์ออกเพื่อช่วยให้น้ำมันเกียร์ไหลได้เร็วขึ้น หลังจากถ่ายน้ำมันไหลออกจนหมด เปลี่ยนแหวนรองใหม่ ให้ขันปลั๊กถ่ายกลับเข้าที่เดิมให้แน่น เติมน้ำมันเกียร์ให้ถึงขีดบนของก้านวัดระดับ สตาร์ทเครื่องยนต์และทดสอบการทำงานของตัวรถเพื่อให้น้ำมันใหม่ไปหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆ ดับเครื่องยนต์ หลังจากนั้นตรวจสอบระดับน้ำมันเกียร์ โดยดึงก้านวัดระดับออกมาตรวจสอบ ระดับน้ำมันเกียร์ต้องอยู่ระหว่างขีดบนและขีดล่างของก้านวัดระดับ ถ้าพบระดับน้ำมันเกียร์สูงหรือต่ำไป ให้ถ่ายหรือเติมให้ได้ระดับ เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์เสียหายและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดียิ่งขึ้น ควรใช้น้ำมัน UDT ตามที่คู่มือกำหนด ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ 1747 หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร 02-029-1747